ความเจ็บปวดนะครับกับปัญหาที่มันรุมเร้า แน่นอนครับว่าไม่มีใครชอบนะครับไม่มีใครชอบช่วงเวลาที่มันทุกข์ในชีวิต คือถ้าเลือกได้เนี่ยนะครับอยากให้ช่วงเวลาเนี้ยมันสั้นที่สุด เป็นไปได้ไหมฮะ นะครับขอแบบนี้ได้ไหมขอให้ช่วงเวลาที่มันทุกข์เนี่ยมันสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็อยากจะไอ้ช่วงเวลาที่มันสุขเนี่ยอยากจะให้มันยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยนะครับเวลามันมักจะเล่นตลกกับเราอันนี้หลายคนน่าจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับช่วงเวลาที่สุขเนี่ย ยิ่งเราอยากให้มันนานเท่าไหร่ นะอยากให้มันนานเท่าไหร่มันยิ่งผ่านไปเร็วแค่นั้น แต่พอเราอยากให้ช่วงเวลาไอ้ช่วงเวลาที่มันไม่ดีในช่วงเวลาที่มันทุกข์เนี่ยนะครับอยากให้มันผ่านไปเร็วเท่าไหร่อยากให้มันผ่านไปเร็วเท่าไหร่เรากลับ ยิ่งรู้สึกว่ามันนานมากมันนานแค่นั้น แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ช่วงเวลาที่เจ็บนั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันทำให้ความสุขเนี่ยมันมีค่ามากขึ้น วันนี้นะครับรายการ Sound of Life ชีวิตสอนอะไรให้กับเรานะครับ กับผม Kru Soop ก็มีประเด็นนะครับ ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นข้อคิดนะครับที่เกี่ยวกับ การเกิดความทุกข์แล้วก็ความสุขนะครับที่มันเกิดขึ้นปะปนกันในชีวิตเนี่ยอยากให้ทุกคนมาอยากจะขยายภาพนะครับในประเด็นเหล่านี้ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงสัจธรรมที่มันเกิดขึ้น คุณเคยสังเกตเห็น การฝึกซ้อมของนักกีฬาไหมครับ การฝึกซ้อมของนักกีฬาเนี่ย ต้องใช้เวลานานมากนะครับบางทีเป็นเดือน นะคือต้องซ้อมกันแบบอย่างหนักหน่วงนะครับเป็นหลายเดือนหลายปีนะครับ ในช่วงเวลาที่ฝึกเนี่ยถ้าคุณได้สัมผัสจริงๆเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยความเบื่อนะครับมันไม่มีอะไรน่าสนุกเลย นะครับไม่ได้มีอะไรน่าแบบรื่นรมเลยนะครับมันมีแต่แบบ มีแต่ความเบื่อความปวดเมื่อยนะครับความเหนื่อยหน่าย แล้วก็ ต้องเจ็บปวดเมื่อยนะครับกับกล้ามเนื้อ นะครับเป็นเวลาแบบนานนะครับ แต่ว่านักกีฬาเนี่ยนะครับเขากลับยินดีที่จะทำนะ คือนักกีฬาที่เขาแบบ เป็น professional นะครับ เขายินดีที่จะทำยินดีที่จะฝึกยินดีที่จะปวดเมื่อย พร้อมสำหรับรับมือความเหนื่อยหน่ายอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องแข่งขัน นะลงแข่งนะครับในแมตช์สำคัญ แล้วก็ชนะ นะครับแล้วก็ดีใจ ไอ้ความสำเร็จจากการได้ชัยชนะเนี่ยแค่วันเดียวเท่านั้นครับ ความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่วันเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นต่อครับ ฝึกใหม่อีกเป็นปี นะครับฝึกใหม่เป็นปีเพื่อแข่งขันในแมตช์ต่อๆไปแล้วก็สำเร็จความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้อีกวันเดียวเท่านั้นแล้วก็ต้องลงมือซ้อมใหม่ซ้อมใหม่คือชีวิตของนักกีฬาเนี่ยนะครับกิจวัตรประจำวันคือเต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่ายความเบื่อแล้วก็เพื่อแลกมาด้วย แมตช์ที่ การแข่งขันที่สำเร็จได้แค่วันเดียว เห็นภาพไหมครับ ในเรื่องของการเรียนก็เช่นเดียวกัน นะคุณจะต้องตั้งใจเรียนเป็นเวลานานนะครับ หลายปีนะตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ม.1 ถึงม.6 นะครับปริญญาตรีปี 1 ถึงปี 3 ปี 4 อะไรก็ว่าไป นะครับต้องตั้งใจเรียนต้องอ่านหนังสือนะครับ เป็นเวลาหลายปีนะอดตาหลับขับตานอนนะครับ คืออ่านแบบ นะแล้วก็ต้องมีอะไรอีกนะครับทำโปรเจกต์ บางทีอาจารย์คุณครูส่งโปรเจกต์นะครับ ต้องส่งการบ้าน หรือบางทีงานหายออกไฟล์หายอ้าวงานเข้าอีกนะฮะ คือมันจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากนะครับ ในช่วงเวลาของการศึกษา แต่ทำไปเพื่ออะไรครับ ทั้งหมดเป็นเวลาหลายปีเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ได้ วันสำเร็จนะครับ วันสำเร็จการศึกษาแค่วันเดียวครับ คือวันรับปริญญา วันเดียวจริงๆครับ วันเดียวถ้วน นะครับอาจจะมี ถ้าไม่นับรวมวันซ้อมรับปริญญาไม่นับวันซ้อม แต่วันรับจริงๆคือวันเดียว คุณจะสังเกตเห็นนะครับว่า ไม่ว่าคุณกำลังทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในบทบาทหน้าที่อะไรก็ตาม ในนั้นเนี่ยมันมักจะเต็มไปด้วย อุปสรรคแล้วก็ปัญหานะครับมากมายที่มันแทรกอยู่ นะครับ แล้วก็ไอ้ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ มันมักจะกินเวลานาน นะครับ คือมันนานกว่าที่คุณจะผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ผ่านไปได้แล้วไงต่อ ผ่านไปได้ก็ไปเจอปัญหาอีกอย่าง นะครับ มันมีปัญหาอีกมากที่แบบ คือมันไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายภารกิจนั้นๆเนี่ยนะครับ มันก็จะแลกมาด้วยกับวันแห่งความสำเร็จ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความสำเร็จที่เราแบบ นะดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นเนี่ย ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ไอ้ช่วงเวลาเนี้ยนะครับ คือช่วงเวลาที่คุณไม่เคยลืม นะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเป็นช่วงเวลาของความสำเร็จนะครับ คือช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับมันมากๆ ต่อให้มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ มันก็ มีความหมายอย่างบอกไม่ถูก นะครับ ยิ่งคุณผ่านปัญหา ผ่านอุปสรรคนะครับ ความยากเนี่ยนะครับ ในการผ่านมาได้เนี่ย ยิ่งมันยาวนานเท่าไหร่ ช่วงเวลาที่คุณสำเร็จเนี่ยนะครับ คุณก็จะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น สังเกตเห็นไหมครับ แต่ถ้าความสุขไหนที่มันได้มาง่ายๆนะครับ โอ้โห ได้มาแบบปอกกล้วยเข้าปาก คุณจะไม่ได้ค่อยยินดีกับความสำเร็จนั้นเท่าไหร่ เทียบกับความสุขที่มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ แลกมาด้วยอุปสรรคนะครับ ด้วยน้ำมือของตัวเอง การฝึกซ้อมปัญหาอะไรต่างๆ ความเข้มแข็งของตัวเองเนี่ย ไอ้ความสำเร็จนั้นเนี่ยจะทำให้คุณยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น โอเคไหมครับ ยิ่งความทุกข์มากเท่าไหร่ ไอ้ความสุขของคุณก็จะยิ่งมีคุณค่าที่ทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น อยากให้คุณลองนึกภาพนะครับ นะสมมุติว่าโลกมันกลับด้านนะคุณลองนึกภาพ ถ้าเกิดว่า ทุกวันของคุณเนี่ย ตื่นมาพบกับความสำเร็จซ้ำๆทุกวัน ลองนึกภาพแบบนี้ดูครับมันจะเป็นยังไง เมื่อวานก็สำเร็จ นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับวันนี้ก็สำเร็จอีกแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็นะเจอแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็สำเร็จอีกแล้ว นะครับคุณลองนึกภาพว่าถ้าความสำเร็จเนี่ย มันเกิดขึ้นกับคุณทุกวันเนี่ยซ้ำกันซ้ำกันเนี่ยนะครับเป็นเวลาสัก1 ปีนะ5 ปี นะครับ หรือ10 ปีอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นะชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จเพียบพร้อมในชีวิตเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ความสำเร็จนะครับความเพียบพร้อมในชีวิตเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นของตายสำหรับคุณครับ มันจะกลายเป็นของตายสำหรับคุณทันที นะครับ ไอ้ความสำเร็จเหล่านี้มันจะไม่ทำให้คุณสุขได้ต่อไป คือมันแทบจะหมดคุณค่าไปเลยแล้วถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันแทบจะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณสุขได้อีกเลยความสำเร็จมันจะไม่ทำให้คุณสุขได้แล้วเพราะว่า มันเป็นของตายไปแล้วอะอะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันจะเป็นของตาย นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับอยากจะบอกอย่างนี้ว่า อย่ากลัวว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันจะแสนนาน นะครับมันจะแสนนานเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเวลาที่มันผ่านไป คุณย่อมเข้มแข็งมากขึ้น นะเข้มแข็งมากขึ้น ประสบการณ์นะครับ ความเด็ดเดี่ยวนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ย ทุกข์กับสิ่งนั้นน้อยลงแน่ๆนะครับและสิ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็น เชื้อเพลิงนะครับเป็นเชื้อเพลิงที่คุณจะใช้มันพาตัวเองเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น นะครับ อย่ากลัวความทุกข์ที่มันแสนนานนะครับมันจะนานแสนนานแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ อย่าท้อนะครับอย่าท้อกับอุปสรรคที่มันมากมาย ก้าวข้ามมันไปครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับ มันจะทำให้ความสำเร็จของคุณเนี่ยมีความหมายมากที่สุด รายการ Sound of Life ชีวิตสอนอะไรให้กับเรากับผม Kru Soop แล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะครับของชีวิตซึ่งผมจะนำมาฝากอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ